สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านตอเจริญการยางค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดค่ะ จะพามาชมรีวิวประจำวันนะคะ ประจำหน้าร้านแล้วก็อัปเดตสินค้าราคาเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ วันหยุดนี้ไป ไหนกันบ้างนะคะ บางท่านตื่นหรือยังเนาะนะคะ วันหยุดหรือใครที่ทำงานอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะแม่ค้าก็ทำงานเหมือนกันค่ะนะคะ ยางขอบสิบแปด ยางขอบสิบแปดราคาประหยัดพี่หนูขอไลฟ์สดแป๊บนึงได้ไหมคะ <laughs> พี่ไปโดนหลบหลบล่มก่อน <laughs> มันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เผื่อพี่ๆนะคะหายางขอบสิบแปดราคาประหยัดลูกค้านะคะหายางขอบสิบแปดราคาประหยัดนะคะไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ซึ่งราคาคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน พอดีพอดีลูกค้านะคะ Goodyear นะคะใครที่ใช้ Isuzu ขอบสิบแปดหรือจะเป็นกระบะ เอส ยู วี ทุกรุ่นทุกค่ายเลยนะคะยางสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ก็ดียางสองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ก็ดีลูกค้าหรือจะเป็นแม็กแต่งแม็กซิ่งก็ว่ากันไปนะคะน้องมียางราคาประหยัดขายเป็นยางป้ายแดงถอดศูนย์นะคะลูกค้าหากพี่ๆไม่ล็อกเบอร์ไม่ล็อกสเปคมีเบอร์สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด อย่างที่พี่คันนี้ใส่นะคะสองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด ยี่ห้อ Goodyear นะคะสี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทลูกค้ายางปีสองพันยี่สิบสามค่ะยางสวยแดงร้อยยางสวยแดงร้อยคืออะไรนะคะเส้นสีตุ่มหน้ายางอยู่ครบเลยลูกค้าค่ะแดงถอดศูนย์เลยสัปดาห์ สัปดาห์นะคะยี่สิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสามลูกค้าค่ะได้ยินชัดไหมได้ยินเสียงชัดภาพชัดไหมนะคะบอกหน่อยนะลูกค้านะคะเหมือนเน็ตมันติดติดดับดับนะคะยี่สิบเอ็ดปีสองสามนะเบอร์ยางสองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด ซึ่ง คันนี้นะคะถ้าเป็นสเปคเดิมจะเป็นเบอร์สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นี่คือไม่ล็อกสเปคใส่เทียบเท่าได้เลยที่สำคัญประหยัดค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช้ได้ไหมใช้ดีไหมนะคะได้ลูกค้ายางป้ายแดงของที่ร้านรับประกันสองปีค่ะสามปีสี่ปีมีแน่นอนขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าด้วยนะคะอ่าโอเคค่ะนะคะยังมีของอีกหลายชุดนะคะเผื่อพี่ๆสนใจนะนี่นะคะเพราะว่าถอดตั้งแต่ที่ศูนย์เลย อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะอ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสเปคเดิมมีไหมสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด มีค่ะเป็น Bridgestone นะคะ Bridgestone ก็อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสอง นะลูกค้านี่คือ Goodyear หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นทางเลือกนะคะแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเผื่อพี่ๆสนใจเนาะนะคะ ลูกค้าไปไหนนะ จะบอกว่าลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ลูกค้าจะได้กลับบ้าน พี่เขาไปไหนแล้วนะ และคันนี้พี่จ๋านะคะ หนูหนูมองหาลูกค้าก่อน อ่ะนี่เลยค่ะนะคะน้องจะแก่จาก Ford ตัวนี้นะคะคันนี้หรือถ้าเกิดว่าพี่ๆลูกค้าใช้ Ford นะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ ก็ดีนะคะ ของเดิมของลูกค้า จะเป็น Ford ขอบสิบหกค่ะนะ Ford ขอบสิบหกตอนนี้มีไหมมีนะคะแต่เปลี่ยนยางรอบนี้นะคะเลือกเปลี่ยนเป็นขอบสิบแปดแม็กพร้อมยางลูกค้าจะใช้เงินที่ หนึ่งหมื่น ฮะหนึ่งหมื่นอุ้ยรุ่นนี้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทลูกค้าค่ะเป็น Ford Wildtrak ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด เบอร์ยางที่ติดมาและยางคู่ตัวคือ Goodyear นะคะน้องแกะยางขาย หมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะอย่างพี่คันเมื่อกี้ใส่ไปนะคะเพิ่มอีกนิดเดียวลูกค้าขาเพิ่มอีกนิดเดียว หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทได้แม็กทั้งยางแต่ว่าเป็นราคารวม turn นะคะรวม turn เก่าค่ะรวม turn เก่าคืออะไรนะคะลูกค้าต้องเอาของลูกค้านะคะเอาไว้ให้ที่ร้านนะคะยกชุดเลยนะคะพี่ขอยางได้ไหมนะคะพี่ขอยางได้ไหมเอาแต่แม็กไปไม่ได้ลูกค้านะคะต้อง turn ยกชุดนะคะ <laughs> พี่จะเอายางไปปลูกต้นไม้บอกหนูได้เลยลูกค้านะคะบอกหนูได้เลยยางปลูกต้นไม้อยู่หน้าร้านนะคะยางทิ้งยางเสียมีนะคะพี่จะเอากี่เส้นบอกได้เลยนะคะอ่ะคันนี้ใช้เงินที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทพี่จ๋านะคะ อ่ะ เป็น Ford Wildtrak ขอบสิบแปดแล้วหนูพาไปชมมันจะมีเอเวอเรสต์อีกลูกค้ามีเอเวอเรสต์ก็สวยนะคะ Wildtrak ตัวท็อปก็ดีก็มีนะคะเดี๋ยวพาไปชมนะลูกค้านะคะ นี่เลยค่ะ ลายนี้จะเป็น เอเวอเรสต์ขอบสิบแปดรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม สวยมากและขายดีมากนะคะตัวนี้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทรวม turn เก่าเหมือนกันนะคะยางสเปคเดียวกันเลย Goodyear นะคะ Goodyear อ่าแล้วก็คันที่พี่เขาเลือกไปเมื่อกี้นะคะใช้เงินเท่ากัน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะยางสเปคเดียวกันและนี่ค่ะจะเป็น Wildtrak ตัวท็อปแม็ก two-tone ถ้าเกิดลูกค้าชอบรุ่นนี้ราคาจะพิเศษพิเศษนะคะมากกว่าสองตัวนั้นนะคะ ตัวท็อปที่เป็น two-tone หนูจัดโปรอยู่ตอนนี้นะคะลูกค้าจะใช้เงินที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทรวม turn เก่านะคะในที่นี้เปลี่ยนน็อตให้ด้วยพ่นสีกันสนิมดุมล้อให้นะคะยางปียี่สิบสามเหมือนกันนะคะเบอร์ยางอันเดียวกัน Goodyear เหมือนกันหากลูกค้าต้องการเฉพาะยางสี่เส้นยางขอบสิบแปดราคาประหยัดนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะจบที่ราคานั้นเลยติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยพี่จ๋านะคะวันนี้ร้านเปิดค่ะมาได้เลยนะคะที่นี่อยู่ที่สาขาหนึ่งจังหวัดปทุมธานีที่ร้านมีสองสาขาสาขาสองอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะมีสองสาขาลูกค้าไม่สะดวกมาหน้าร้านจัดส่งได้นะคะแจ้งหนูได้เลยพี่ไม่สะดวกไปนะคะอยู่ไกลมาก แจ้งหนูได้เลยค่ะ จะส่งได้นะคะอ่ามีทั้งขอบ สิบเจ็ด ขอบ สิบแปด มีนะคะ ฝั่งนี้ขอบ สิบหก นี่ค่ะ สิบหก ตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นรุ่นนี้ หากลูกค้าเอาขอบ สิบหก นะคะ พี่จะใช้เงินที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เอ้าทำไมขอบ สิบหก ราคาเท่ากับขอบ สิบแปด ลูกค้าขานะคะ ขอบ สิบหก ยางที่ติดมาเป็น Bridgestone นะคะ เป็น Bridgestone สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดห้า นะคะ หรือค่ะใส่ขอบ สิบเจ็ด ได้ไหมขอบ สิบเจ็ด หนูมีไหมมีค่ะนะคะ ขอบ สิบเจ็ด ก็มีนะคะ ใช้เงินที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท รวม turn เก่านะคะ ขอบ สิบเจ็ด เป็นยาง Bridgestone นะคะขอบ สิบเจ็ด ยังเป็นยาง Bridgestone อยู่ Dueler เอช ที หกแปดห้า นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ใส่ สิบเจ็ด ก็ได้ ทีนี้ลูกค้าชอบ สิบแปด จัดได้เลยลูกค้าขานะคะ ขอบ ยี่สิบ ก็มีนะคะเอเวอเรสต์ขอบ ยี่สิบ น้องก็มีนะคะ ซึ่งจัดโปรเหมือนกันนะคะ จัดโปรดีดีลูกค้า <laughs> นะคะ จัดโปรดีดีอ่ะขอบขอบ ยี่สิบ นะคะ ขอบ ยี่สิบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รวม turn เก่า เฉพาะยางสี่เส้นนะคะสำหรับยางขอบ ยี่สิบ ราคาดีดีลูกค้าราคาดีอีกแล้ว <laughs> ราคาดีอีกแล้วนะคะ สอง ห้า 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 อาร์ ยี่สิบ สี่เส้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ยี่ห้อ goodyear นะคะ goodyear ใส่เอเวอเรสต์รุ่นเก่าได้ทุกรุ่นเลย หรือจะเป็นยางขอบ ยี่สิบ ราคาประหยัดเรียนเชิญค่ะ แนะนำเลยนะคะ สาม ปีใช้ได้แน่นอนจากพี่จ๋านะคะ ใครไม่สะดวกมาวันนี้นะคะนี่ จองไว้ก่อนได้นะคะ ชุดนี้มีคนจองแล้วนะคะ มาติดตั้งวันไหนนัดวันอีกทีหนึ่งนะคะอ่าลูกค้าอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษนะคะ ลูกค้าอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษอ่ะเดี๋ยวหนูพาชม อีซู สิบเจ็ด เลยนะคะอ่ะพี่เขาเลือกแล้ว อีซู ขอบ สิบเจ็ด ขอบ สิบเจ็ด นี้ก็น่าสนใจ พี่ๆที่ใช้ อีซู Highlander อยู่นะคะ ขอบ สิบเจ็ด ก็ดี หรือจะเป็น สิบหก อยู่ตอนนี้ แนะนำมาใส่ขอบ สิบเจ็ด แม็กพร้อมยางรุ่นใหม่ลูกค้านะคะ เดี๋ยวหนูจะดูพาดูพาชมนะคะ ว่ามันดีตรงไหนคุ้มค่าคุ้มราคาตรงไหนนะ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ Ford นะคะ อ่า Ford ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รวดเร็วนะคะ ด่วนทันใจ ในที่นี้คือลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะทำไมว่าว่ามันใช้เวลานิดเดียว เพราะว่าล้อและยางนะคะ ที่มันเป็นแม็กพร้อมยางมันถ่วงมาแล้วเรียบร้อยจากศูนย์ mark จะอยู่ตรงทุกจุดเลยพี่จ๋านะคะ mark จะอยู่ตรงทุกจุดเลยนะคะ ถ่วงแล้วเรียบร้อยทั้งสี่ล้อค่ะนะคะ แต่ในกรณีที่ลูกค้ามาเปลี่ยนเฉพาะยางสี่เส้น มันจะใช้เวลาระยะรอคอย ระยะเวลารอคอยนานกว่านี้ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแม็กพร้อมยางนี่คือเร็วมากลูกค้านะคะ เพราะที่ร้านคือทำไว้รอหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น อีซูที่ต้อง milling นะคะ ที่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมต่างๆ คือมี standby พร้อมใส่พร้อมติดตั้งเลยนะคะ เว้นแต่เปลี่ยนยางสี่เส้นก็คือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนาะนะคะ ใครที่มาแล้วอยากจะไปทำธุระต่อไป ไหว้พระทำบุญนะคะเพราะว่าร้านหนูอยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวแล้วกันปทุมธานีสถานที่สนใจ ถ้าเป็นท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติหรือวัดก็มีนะคะร้านอาหารก็จะเป็นร้านอาหารริมน้ำแต่ถ้าเกิดว่ามันติดต่อเขตที่หนูอยู่ก็คือใกล้ๆกับอยุธยานะคะไปไหว้พระทำบุญต่อได้เลยนะลูกค้าค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่พี่ๆมาจากต่างจังหวัดนะคะมาจากต่างจังหวัดชลบุรีระยองนะคะนครปฐมนครสวรรค์นะคะอ่ามาได้เลยลูกค้านะคะ ตอนนี้เรามาเข้าหมวด Isuzu Highlander กันต่อนะคะของลูกค้าคันนี้เป็น Highlander ขอบสิบเจ็ดนะคะพี่จะเปลี่ยนยางอย่างเดียวก็ได้นะคะยางสเปคเดิมเบอร์เดิมก็คือ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ลูกค้าขายางสี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทยางสี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทน้องก็จะแกะจาก Isuzu รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ให้นะคะอ่ะติดตั้งใส่ถ่วง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทจบที่ราคานี้เลยแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะลูกค้าเปลี่ยนเป็นแม็กพร้อมยางยกชุดพี่จะได้ทั้งแม็กใหม่แล้วยางคู่ตัวยางเดิมมาจากศูนย์ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทรวมติดตั้งให้เสร็จสรรพเลยและแม็กรุ่นใหม่ลูกค้าไม่มีฝาครอบนะคะไม่มีฝาครอบไม่ต้องกลัวฝาครอบหลวมหลุดหล่นหายนะคะใช้น็อตยึดจากด้านนอกนะคะหนูมีน็อตเปลี่ยนให้ด้วยเป็นน็อตแท้จากศูนย์เลยนะคะลูกค้าไปเบิกศูนย์ใหม่แน่นอนค่ะ พันสอง พันสาม ไม่รวมแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่รวมแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ทีนี้ซื้อยกชุดหนูแถมให้นะคะแถมให้เลย อันนี้คือล้อเก่าล้อเดิมนะคะ มันจะเป็นฝาครอบแบบนี้นะคะและน็อตเนี่ยอันนี้คือหลวมนะคะ อันนี้คือหลวม และน็อตก็จะเป็นน็อตหัวเปิดนะคะ เขาเรียกตัวผู้ตัวเมีย <laughs> เขาเรียกตัวผู้ตัวเมียลูกค้านะคะมันจะเป็นน็อตหัวเปิดแบบนี้ลูกค้า นี่เลยค่ะนะคะเวลานั้นหนูก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่ามันไม่มีฝาครอบน็อตแล้วนะ นะคะ ยางใหม่มากนะคะพี่ดูนะลูกค้ายางสวยมาก แบบนี้คือร้อยนะคะให้คะแนนเท่าไหร่ลูกค้าสิบเต็มสิบได้ไหมได้ค่ะหนูให้เองนะคะสิบคะแนนเต็มนะคะสองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดค่ะอ่า เบอร์ยางนะคะสเปคเดิมเลยพี่จ๋านะคะสเปคเดิมเลยลูกค้าก็ถึงรอบเปลี่ยนพอดีเนาะรอบเปลี่ยนพอดีค่ะนะคะคันนี้น่าจะไปเปลี่ยนยางมาแล้วนะคะเพราะว่าเป็นสองหกห้า หกห้า สิบเจ็ดจริงๆแล้วแม็กอีซูมันเป็นแค่เจ็ดนิ้วนะคะหนูแนะนำให้ใส่สองห้าห้ากำลังดีนะคะเวลาใส่สองหกห้ามันก็ หน้า ยางมันจะอ้วนเห็นไหมคะยางมันอ้วนมากเลยเพราะว่าอ่าสองหกห้านี่คือหน้ายางนะคะมันจะบีบแม็ก เวลานั้นแก้มก็จะห้อยลูกค้า อันนี้จะเป็นสอง สองห้าห้าที่เป็นสเปคเดิมที่มาจากศูนย์นะคะแต่ทั้งนี้นะคะลูกค้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมันก็ไม่ได้มีผลต่างอะไรมากมายแค่มันแค่เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆลูกค้าใช้ได้ไหมสองหกห้าเพราะว่าพี่เปลี่ยนมาแล้วนะคะสองหกห้า หกห้า สิบเจ็ดก็ใช้ได้เหมือนกันจ้ะนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Isuzu นะคะขอบสิบแปดเมื่อก่อนก็เป็นสองห้าห้าปัจจุบันก็คือเขาไม่ทำมาแล้วลูกค้านะคะแต่แม็กมันจะเป็น มันก็จะขยายตามขนาดยางค่ะนะจะตอนนี้ยาง Isuzu ขอบสิบแปดจะเป็นสองหกห้านะคะซึ่งลูกค้าเมื่อก่อนใส่สองห้าห้ามาเปลี่ยนใส่สองหกห้าได้เช่นกัน อันนี้น้องเขาก็จะเปลี่ยนฝาครอบจระบีให้นะคะซึ่ง เปลี่ยนให้ในครบชุดที่ตามราคาหนูแจ้งเลยจบที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะเรามีทำไว้รอหมดแล้วนะคะฝาครอบจระบีก็จะอัดขึ้นรูปไว้ให้เรียบร้อยมาถึงยกใส่ติดตั้งได้เลยนะคะ ไปดูข้างนู้นก่อนว่าติดตั้งเสร็จหรือยัง พ่นสีอยู่นะคะ พ่นสีกันสนิมใครไม่พ่นนะคะแจ้งได้เลยนะคะแจ้งได้เลยแต่เปลี่ยนยางสี่เส้นน้องไม่ได้พ่นให้นะลูกค้าขาในกรณีที่เปลี่ยนแม็กพร้อมยางนะคะเราก็จะมีพ่นให้นี่ค่ะอันนี้ที่เราอัดขึ้นรูปใหม่ลูกค้าขานะคะใส่ไปแล้วนะคะมิลลิ่งปุ๊บมันก็ใส่ได้พอดีหลักน็อตยังอยู่เหมือนเดิมนะคะจำลองนะคะให้ใกล้เคียงนะคะ ใช้งานได้จริงจากสเปคเดิมมากที่สุดนะลูกค้าขาความ slope นี่ ปิด แน่น นะคะไม่รั่วไม่ไหลแน่นอน เดี๋ยว ลองลองดูก่อน ลองจะได้เห็นภาพนะลูกค้าขา หลักน็อตยังอยู่เหมือนเดิม อันนี้คือใน เวอร์ชั่นที่เราพัฒนาแล้วนะลูกค้าขานะคะใครที่เป็นลูกค้าเก่า ปกติก็ไม่ได้แบบว่าให้ดูทุกขั้นตอนขนาดนี้ค่ะ อันนี้พร้อมแล้ว นะคะ อันนี้จะเป็นอันเก่านะคะเป็นฝาเก่า ฝาครอบเก่านะคะซึ่งเวลาที่เรา milling แล้วนะคะเวลาใส่เข้าไปมันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะคะก็ต้องเนี่ยค่ะจำลอง ให้มันเป็นแบบนี้ milling แล้วใส่ไปปุ๊บหน้าแปลนล้อแนบสนิทนะคะก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม เวลาเข้าศูนย์เข้าอะไรนะคะ เขาก็ไม่ได้มาตำหนิที่ร้านได้นะคะพี่ไปเปลี่ยนจากที่ไหนมานู่นนี่นั่นนะคะมันก็เป็นปัญหาจุกจิก ตามมาที่ร้านอีกนะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องพัฒนา อันนี้คือให้ดูทุกขั้นตอนจริงๆนะคะต้องจัดแล้วแบบนี้มาจัดเลยนะคะคุณพี่สรายุทธค่ะนะคะน้องยินดีให้บริการพร้อมมากพี่อย่ามาวันพุธวันเดียวนะนะคะน้องอยู่ทุกวันพุธค่ะ นี่ เอาลูกค้าเห็นไหมคะว่าความ slope มันก็ปิดของผมไททันพัดไททันไททันพัดครับมีค่ะเดี๋ยวน้องพาไปชมนะคะ นี่ค่ะก็จะเช็ด เห็นไหมคะมันก็ทีนี้จาระบีด้านในไม่รั่วไม่ไหลแน่นอนนะคะความโค้งความ slope ก็คือแบบว่าสเปคเดิมจากศูนย์เลยนะคะเรามีเครื่องอัดขึ้นรูปนะคะโดยเฉพาะเลยนะทำที่แค่ฝาครอบนี่แหละค่ะโดยเฉพาะ มาพี่ ทีนี้อ่ะนี่คือล้อที่ milling เรียบร้อยนะคะ milling เรียบร้อยลูกค้าส่วนใหญ่จะกังวลว่าถ้า milling ไปแล้วนะคะมันจะมีผลต่อการรับน้ำหนักไหมพี่เห็นไหมคะ center ตรงบ่ารับน้ำหนักนั่นคืออยู่เหมือนเดิมเท่าเดิมเลยนะคะเท่าเดิมเลยไม่ได้กินไปข้างในด้านใดด้านหนึ่ง center ยังตรงเหมือนเดิมที่ milling คือ milling ให้มันลึกลงไปนะคะมิน milling ให้มันลึกเข้าไปลูกค้าหาเพื่อให้มันพ้นตรงฝาครอบในส่วนของรับน้ำหนักยังดีเหมือนเดิมยังร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมยังเป็นของเดิมนะคะโอเคพี่เอใส่ได้เลย อ่ะทีนี้ไม่ต้องลอง spacer หรืออะแดปเตอร์แล้วนะคะปัญหาที่จะพบคือมันสั่นเวลาวิ่งใช้ความเร็วนะคะไม่มีนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกค้า หน้าแปลนล้อแนบสนิทกับแม็กเลยนะคะ คุณพี่เสน่ห์รอหนูแป๊บหนึ่ง <laughs> ไททันพัดแป๊บหนึ่งนะลูกค้าเดี๋ยวหนูพาไปดูนะคะเดี๋ยวหนูให้พี่ๆได้ชมอ่าอีซูซุขอบสิบเจ็ดก่อน อ่าพอใช้มือนะคะค่ะน็อตเข้าไปเรียบร้อยใช้บล็อกยิงนะคะ เรียบร้อยทีนี้ก็จะมีแผนกนะคะที่จะมาขันปอนขวดน็อตล้อให้อีกทีหนึ่งนี่ค่ะน้องเขาก็เตรียมนะคะก็คือว่าทุกตาม step ทุกขั้นตอนพี่นี่น้องค่ะอันนี้คือแผนกเช็คนะคะ เช็ดล้อเช็ดยางนะคะเช็คล้อเช็ดยางนี่คือก็จะดูตำหนินะคะดูตำหนิล้อให้ลูกค้าด้วยนะว่ามันมีโอ๊ย <laughs> ปกติมันไม่มีตำหนิ มือหนูเปิดลูกค้าขออภัยนะคะเดี๋ยวให้น้องว่าเช็ดให้ใหม่โอ๊ยนะคะจะ โฆษณาสักหน่อยนะคะล้อไม่มีตำหนิ <laughs> มีตำหนิตรงไหนเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีอย่าทำให้แม่ขายหน้านะลูกเช็ดให้ออกนะลูก <laughs> ลูกค้าเห็นไหมคะหน้าเป็นล้อแนบสนิทเลยนะคะแนบสนิทเหมือนดังของเดิมนะคะกล้องมันไม่โฟกัสนะคะถ้าเกิดว่ามันมันใกล้เกินไปไม่โฟกัสแต่คือสนิทเปี้ย เปี้ยนะคะลูกค้านะเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมเลยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ หมื่นแปดพันห้าร้อยจบที่ราคานี้เลยนะคะเป็นล้อ Highlander ขอบสิบเจ็ดคือตรงรุ่นนะคะแต่เป็นรุ่นใหม่เท่านั้นเองลูกค้าก็จะได้ทั้งล้อใหม่นะคะยางใหม่ที่ติดมากับรถไปใช้ทนทนยาวๆเลยลูกค้าพี่ๆก็ทราบนะคะว่ายางที่ติดมากับรถอ่ะออกรถป้ายแดงครั้งแรกกี่ปีถึงจะได้เปลี่ยนยางคะสามปีสี่ปีบางท่านห้าปีหกปีเจ็ดปีนะคะลากยาวไปได้เลยนะคะขึ้นอยู่กับการใช้งานของพี่ด้วยนะคะและแม็กเดิมนะคะแม็กเดิมๆสเปคศูนย์เนี่ยแข็งแรงทนทานรักษาง่ายล้างง่ายนะคะใช้ได้เลยสมบุกสมบันได้รับน้ำหนักได้ไหมได้อยู่แล้วพี่จ๋านะคะกว่าเขาจะปล่อยรถ test ยางออกมาเนี่ยคือเขา test แล้ว test อีกนะคะนี่น้องเขาเช็คจะมีเช็ดให้อีกรอบหนึ่งนะคะพี่แจ้งเลยนะนะคะก่อนออกจากร้านลูกค้าเดินดูให้รอบเลยค่ะมีตำหนิตรงไหนถลอกตรงไหนนะคะแจ้งเลยเรามีของหลายชุดเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีเว้นแต่มันมีชุดเดียวจริงๆมันจำเป็นจริงๆนะคะถ้ามันมีตำหนิหนูแจ้งลูกค้าอยู่แล้วนะคะลดหลั่นได้เท่าไหร่ว่ากันอีกทีนึงนะคะลูกค้าถูกใจไหมพอใจไหมนะคะให้มันจบที่หน้าร้านค่ะลูกค้าอยากด่าหนูด่าที่ร้านนะคะเอออย่าไปโพสต์ในโซเชียลนะคะ ให้มันจบที่นี่นะคะไม่พอใจก็คือว่าให้มันจบที่ร้านเลยนะลูกค้า สบายใจทั้งสองฝ่ายค่ะนะคะทั้งลูกค้าเองทั้งผู้ขายเองนะคะมาวันนี้ลูกค้าเสียตังค์แล้วหนูไม่อยากให้เสียใจนะคะอยากให้คุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายจริงๆเพราะว่าเงินมันหายากมากลูกค้านะคะตอนนี้นะคะจะทำอะไรก็คือมันต้องคิดแล้วคิดอีกแม้ว่าลูกค้าจะเปลี่ยนยางสี่เส้นเนี่ยบางคนเนี่ยคือมันเป็น เงินจำนวนเยอะนะคะหนูเข้าใจนะคะตัวหนูเองก็เป็น พูดแล้วจะร้องไห้ลูกค้า <laughs> หยอกเล่นนะคะจริงๆลูกค้านะคะหนูไม่อยากให้ลูกค้าเสียใจมาเสียตังค์ทั้งทีเพราะว่าบางคนคือมาไกลมากนะคะมาจากต่างจังหวัดไกลๆพี่คนนี้หนูไม่แน่ใจนะคะเขาน่าจะมาจากปาจีนนะคะปาจีนค่ะพี่เสน่ห์นะคะอยู่หรือเปล่ายังอยู่หรือเปล่าครับพี่เสน่ห์นะคะหนูมาแล้วไททันขอบสิบเจ็ดไหมตอนนี้ลูกค้าใช้อะไรอยู่ขอบสิบเจ็ดหรือขอบสิบแปดนะคะตอนนี้หนูอยู่ที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะคือกำลังดีนะคะใช้งานได้เหมาะสมนะลูกค้าค่ะถ้าเกิดว่าเป็นสิบหกเปลี่ยนมาใส่ขอบสิบเจ็ดได้เลยค่ะนะคะประหยัดตังค์ด้วยครั้งหน้าเปลี่ยนยางนะคะยางก็ไม่ได้แพงมากอยู่ในราคาที่จับต้องได้นะคะใช้งานได้ดี ตัวนี้พี่ๆนะคะถ้าเกิดว่าเอาของเก่ามา turn นะไททันพัดขอบสิบเจ็ดจะใช้เงินที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทฮะนะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทจริงพี่นะคะได้ทั้งแม็กแล้วก็ยางเลยยางที่ติดมา สองสี่ห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ ยางปี สองพันยี่สิบสาม หรือลูกค้าใช้แม็กรายนี้อยู่แล้วนะคะลูกค้าใช้แม็กรายนี้อยู่แล้วอยากเปลี่ยนเฉพาะยางได้ไหมครับได้ค่ะนะคะได้เลยพี่จ๋านะคะเปลี่ยนเฉพาะยางสี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทลูกค้า หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพี่เพิ่มอีกนิดเดียวนะคะได้แม็กพร้อมยางไปเลยนะคะถือโอกาสเปลี่ยนให้เขานะคะแม็กพร้อมยางมันถ้าเกิดว่าแม็กเก่านะคะมันเป็นตำหนิมีรอยถลอกว่าไปเบียดมาไปเฉียวมานะคะเปลี่ยนเลยค่ะอีกนิดเดียวเนาะนะคะ ล้อดูใหม่นะยางใหม่ เสริมความมั่นใจนะคะให้กับการให้ สมรรถนะขับขี่ดีขึ้นนะคะเสริมความมั่นใจนะไปไหนก็เดินทางปลอดภัยนะคะเพราะว่าเรามีความมั่นใจหนึ่งยางใหม่นะคะยางใหม่อะไรใหม่มันช่วยได้นะลูกค้าขานะคะแต่เปลี่ยนยางแล้วไม่ใช่ว่า ไปเหยียบแบบว่า <laughs> มิดใหม่ไม่ได้นะคะลูกค้าขานะคะแต่พวกนี้คือ มันมีผลจริงๆลูกค้าขานะคะเรื่องความปลอดภัยนะ ยางรถยนต์ก็สำคัญไม่แพ้พวกเครื่องยนต์ค่ะมันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเป็นฟันเฟืองนะคะสำคัญทุกอย่างเลยนะลูกค้าขาหรือจะเป็นปาเจโร่ปาเจโร่ได้ไหมคะ สองหมื่นแปด สองหมื่นแปด รวมเทิร์นเก่าพี่ๆที่ใช้ไททันพัดหากชอบรุ่นนี้ลายนี้ จัดเลยค่ะ สองหมื่นแปดพัน รวมเทิร์นเก่ายาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้มีของอยู่สองชุดลูกค้าค่ะปาเจโร่สปอร์ตนะสามารถใส่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นกับ รุ่นเก่ารุ่นใหม่ได้เลยนะคะหรือจะเป็นนะคะแอดลีดขอบสิบแปดชอบไหมคะดำดำดุดุนะคะ เป็นแม็กสี gloss black สีดำเงานะคะดุดันนะลูกค้าขายางสเปคเดียวกันกับตัวปาเจโร่เลยสิบแปดค่ะลูกค้าจะใช้เงินที่ สองหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่นห้าพัน บาทรวมเทิร์นเก่านะคะเห็นมวงมัวมองมองแบบนี้คือมาใหม่นะคะนี่คือน้องมาใหม่มาใหม่เพิ่งจะนอนร้านเมื่อคืนนะคะอ่าถ้าเกิดว่าพี่ๆที่นอนอยู่แล้วจะเป็นแบบนี้ <laughs> นะคะนอนอยู่แล้วจะเป็นแบบนี้ลูกค้าสามารถมาเลือกได้เลยนะพี่ๆค่ะโอเคค่ะนะคะขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมวันนี้มาเจอกันบังเอิญก็ดีผ่านมาก็ดีนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะลูกค้าค่ะขอบพระคุณค่ะเอาไว้ติดตามหน้าเพจนะคะหนูจะมาสเตรมให้ชมบ่อยๆยังไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรยังไม่ได้มาใช้บริการไม่เป็นไรนะคะดูไว้ก่อนรู้ไว้ก่อนว่ายางเบอร์นี้ราคาเท่านี้นะคะและรถรุ่นนี้มันใส่ตัวนี้ได้นะเอาไว้มาเป็นลูกค้ากันมาอุดหนุนกันหรือลูกค้าถ้าเกิดว่ามีร้านใกล้บ้านนะคะขายแบบนี้พี่ๆอุดหนุนได้เลยได้ของดีนะคะของดีของเดิมไปใช้แน่นอนนะคะเปลี่ยนร้านใกล้บ้านเขาก็จะ service ลูกค้าได้ดีนะคะส่วนที่ของหนูอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะลูกค้าค่ะขอบพระคุณค่ะ